สวัสดีค่ะนี่น้องนิส แชนแนลค่ะวันนี้ค่ะ เราก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์นะคะ ที่ทำให้เรานะคะยังไงแบบไม่กังวลนะคะ ทุกคนก็เริ่มจากแรกเลยนะคะ เราอยากมีเพื่อน แต่ไม่มีเพื่อนมาเล่นกับเราไม่มาคบกับเรา คือเราผิดที่ตัวเองหรือเปล่า เราเข้าหาสังคมหรือเปล่าข้อแรกนะคะ เข้าหาสังคมหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งก็ได้ พูดน้อยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเลือกเพื่อนเนี่ยค่ะ เราแนะนำเลยนะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ใช่ค่ะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เราเลือกได้เลยค่ะ ว่านั่นคือเพื่อนเรา เออ มึงคือเพื่อนกู เออ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขอะค่ะ อย่าอยู่เลยค่ะ อย่าอยู่ทรมานใจตัวเองนะคะ อย่าอยู่ให้กังวล อย่าอยู่มาเศร้าอยู่คนเดียว อย่าอยู่มาเจ็บคนเดียว นะคะทุกคนเราก็เคยผ่านเรื่องนี้มา แต่เราผ่านมาแล้วนะคะทุกคน มันก็ประสบการณ์เยอะมากทุกคนการที่เรามีเพื่อนนะคะ กว่ามันจะได้เลย เราไม่จำเป็นต้องใช้ iPhone เสื้อผ้าสวยๆ รวย เราเข้ากับเพื่อนได้ค่ะ เราเข้ากับสังคมได้ เราอยู่กับเพื่อนได้ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนอะไรกันก็ได้ ในกลุ่มทั้งกลุ่มนี่ค่ะ จะเหมือนกันทุกคนไม่จำเป็น จะไม่เหมือนกันทุกคน ก็ใช่ค่ะ ไม่จำเป็น เราเลือกเลยค่ะ กลุ่มเนี้ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกับทุกคนนิสัยอะไรอย่างนี้เนาะแต่มันก็อยู่ที่คนคนหนึ่งอะค่ะ ชอบนะคะ ว่าคนนี้อะค่ะ ชอบคนแบบไหน ชอบคนแบบยังไงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราค่ะ ไปเจอคนที่เราไม่ถูกใจ เราควรทำยังไงอันนี้นะคะ มีข้อถามเยอะมาก เราไม่พอใจกับคนคนนั้น เราไม่ได้อยากเล่นกับเขา เราควรทำยังไงถอยห่างออกจากเขาค่ะ เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ไม่ต้องไปอะไรกับเขา เราไม่จำเป็นต้องนับเขาเป็นเพื่อนก็ได้ ถ้าเรายังไม่อยากเล่นกับเขานะคะ ก็แบบยังไงอะก็บอกเขาไปเลยว่า เรายังไม่อยากมีเพื่อนแต่นะคะ ทุกคนห้ามพูดแบบนั้น ห้ามพูดนะคะ เพื่อนค่ะ เสียใจเป็นเพื่อนเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องรวย ไม่จำเป็นต้องใช้โฟนหรูหราสวยเรียนเก่ง ไม่จำเป็นค่ะ เราอยากให้เลือกนะคะ ว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุข มีความเฮฮา มีความแบบมีเสียงหัวเราะค่ะ มีด้วยแล้วเรายิ้ม เรายิ้มได้ เราหัวเราะได้ เรารู้สึกดีได้ ไม่ใช่ว่าแบบเราไปอยู่กลุ่มนู้น แล้วคือเราอยู่กลุ่มนู้นใช่ไหม เราไม่พอใจ และเราไม่พอใจค่ะ เราก็จึงเก็บอยู่คนเดียว แล้วเราจะแทงใจตัวเองทำไมคะ เราแค่ถอยห่างออกจากเขา ถ้าแต่ละคนยังอยู่คนเดียวนะคะ เราก็ว่าได้ แต่อย่าอยู่คนเดียวจนเกินไปเหมือนกับยังไงเราอยู่ในห้องเนี้ย อยู่ในห้อง 24 ชั่วโมงไม่ออกไปไหนค่ะ ไม่แนะนำ เราต้องพบปะคนบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่คนเดียว 24 ชั่วโมงค่ะ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะคะ นี่นะคะ หนูไม่แนะนำ แต่ว่าบางคนนะคะก็ไม่เป็นค่ะ แต่ว่าไม่แนะนำนะคะ อยู่คนเดียว แบบคนเดียวยังไงเนี่ย ไม่เล่นกับใคร ไม่พบปะหน้าใครเนี่ยค่ะ ไม่แนะนำ ออกไปสูดอากาศ ไปพบปะกับคนบ้าง ไปเที่ยวบ้าง ไปดูสิ่งแวดล้อมโลกภายนอก ค่ะ เราก็เคยเป็นค่ะ เราไม่มีเพื่อน เพื่อนไม่คบ ไม่มีใครยิ้มด้วยเลย เราก็เลยคิดว่าเราอยากอยู่คนเดียว โดยที่เราไม่มีเพื่อนนะคะ โดยที่เราไม่มีเพื่อน เราทำอะไรตอนเราอยู่คนเดียวนะคะสำหรับหนูนะคะ หนูทำอะไร หนูดูหนังค่ะ ดูหนังอย่างเดียว บางคนก็เล่น บางคนนะคะ ก็เล่นเกม แต่สำหรับหนูนะคะ ดูหนัง แต่ทุกคนเราจะเล่นเกม 24 ชั่วโมงได้นะคะ แต่เราก็หยุดพักบ้าง พักสายตา อ่านหนังสือบ้าง แต่บางคนก็ไม่ชอบหนังสืออะไรเงี้ย เราควรทำยังไง มีแอปค่ะ ตอนนี้นะคะ 2022 ในแอปอะค่ะ แอป Play Store อะไรเงี้ย มีแอปเรียนได้เข้าใจง่ายค่ะ เยอะแยะ YouTube Google หาได้เลย มันมีทุกแอปค่ะ สมัยนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องแบบยังไง ไปเรียนที่โน่นไปเรียนที่นี่แล้วนะคะ เราเรียนในแอป เรามีมือถือแล้ว สมัยนี้นะคะ มือถือเนี่ยค่ะ มีทุกคนค่ะ ไม่มีนะคะ อาจจะไม่จริงก็ได้ แต่มันอยู่ที่บางคนนะคะ บางคนนะ เกิดมาก็พ่อแม่ก็รวยเลย แต่บางคนเกิดมาก็ลำบาก แล้วก็บอกให้อีกนะคะ กับสังคมเนี่ยค่ะ เราอย่าไปดูถูกเขานะคะ บอกแค่นี้ค่ะ เราอย่าไปดูถูกเขา เราไม่ต้องไปอะไรกับเขา อย่าช่วยเหลือเขา ช่วยเหลือตัวเองก่อน ก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่น แล้วคือแบบยังไงอะบางทีนะคะ เวลาเราไปโรงเรียนเนี้ยก็แบบไปว่าอุ้ยไอยาวไอสูงอะไรเงี้ยไปว่าเพื่อนนะคะ คุณเคยนึกไหมว่าเพื่อนรู้สึกยังไงคุณไม่รู้ค่ะ คุณไม่รู้นะคะ คุณก็แบบนี้ค่ะ เหมือนกับคุณเคยโดนนะคะ เหมือนกับมีรุ่นพี่มีเพื่อนอะไรเนี่ยว่าคุณว่า เฮ้ยดูสิอ้วนดำสกปรกอะไรเงี้ย บางคนอาจจะคิดมาก บางคนอาจจะไม่คิดมากนะคะ เราไม่แนะนำนะคะ ทุกคนที่จะไปว่าเพื่อนแบบนั้น เราควรดูสารรูปตัวเองก่อน แล้วสารรูปตัวเองเนี่ยค่ะ มันดีแล้วใช่ไหมเออ มันดีแล้วบางคนก็บอก เออ กูหล่อแล้ว กูสวยแล้ว ใช่ค่ะ คุณมั่นใจในตัวเองค่ะ เป็นตัวเองให้ดีที่สุด ใช่ค่ะ เป็นตัวเองค่ะ อย่าไปตามใคร ต้องมั่นใจในตัวเอง นี่นะคะ หนูแนะนำ แต่ถ้าเราจะไปตามคนอื่นอะไรเงี้ย สมมติคนนัวค่ะ ขาวมากใช้อะไร เราก็ไปตาม แต่บางทีก็ใช่ค่ะ มันใช้ได้ แต่เราศึกษาก่อน สมมติเราเป็นตัวของเราเองใช่ไหม แล้วคือวันหนึ่งเราเจอเพื่อน แต่งตัวสวยมาก เราเลยชอบ เราเลยเลียนแบบ เลียนแบบมาได้ค่ะทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่าง เราควรเป็นตัวของตัวเอง มั่นใจตัวเอง แม้ว่าเนี่ยค่ะ หนูกำลังอัด YouTube อยู่ ก่อนที่หนูจะอัดอะค่ะ หนูเคยโดนดูถูกมาเยอะ ว่าตอนหนูไปโรงเรียนอะค่ะ ไอ้ยาว ไอ้สูง อยู่เหมือนผีเปรตตัวจริงไม่เหมือนในรูปค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจค่ะทุกคน เราเป็นตัวของตัวเองมากกว่านะคะ หนูแนะนำนะคะ เมื่อก่อนนะคะ หนูเคยเป็นแบบนี้ แบบ ไม่มั่นใจในตัวเอง กลัวโลกภายนอก อยากอยู่คนเดียว กลัวทุกอย่าง ใช่ ชอบอยู่ในความมืดนะคะ เราก็เป็นแบบนั้นค่ะ แต่เราก็พยายามเข้าสังคมมากขึ้น ออกโลกภายนอก โลกภายนอกแบบเจอโลกภายนอกค่ะ ไม่ใช่ว่าโลกข้างนอกนะคะ ไม่ใช่ค่ะ โลกนี้แหละค่ะ ออกไปสูดบรรยากาศข้างนอกแบบนี้ค่ะ แต่ว่าประเทศไทยนะคะ แบบมันก็มีฝุ่นฟันนะ เราก็ไปหาที่ที่เราอยากไป แบบเราสูดอากาศแล้วเราสบายใจ ไม่ใช่ว่าเราสูดอากาศแล้วเราก็ป่วยไข้นะคะ ก็อยากจะพูดแบบนี้ค่ะ 2022 นะคะ ประเทศไทยนะคะ ชอบดูถูกบางคนนะคะ บูลลี่นะคะ เรื่องที่หนึ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครูเพื่อนนักเรียนก็บูลลี่เก่งค่ะ แต่สำหรับนิดนะคะ ครูเนี่ยค่ะ ที่บูลลี่อะค่ะ เจ็บที่สุด สมมุติเรามีครูที่รัก แต่เขาบูลลี่เรา เราควรทำยังไง เราควรอยู่เป็นตัวเองค่ะ เรามั่นใจในตัวเอง เราไม่ต้องมาสนใจคำอะไรอย่างนั้น ใช่ค่ะ เมื่อก่อนนะคะโดนมาเยอะค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ มั่นใจในตัวเองไม่ว่าใครจะว่าค่ะ ไอ้ดำดูสิกล้าลงนะเป็นสิวค่ะ เข้าใจค่ะ แต่เราก็ไม่มีความรู้สึกนะคะ ไม่ต้องไปแคร์ค่ะ เป็นตัวของตัวเอง มั่นใจในตัวของตัวเองค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะ เราก็อยากระบายนะคะ ทุกคน ระบาย แนะนำให้คนที่เข้าสังคมยังไม่เป็นนะคะ เป็นแหละแต่ไม่กล้าค่ะ คลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ลาก่อนค่ะ บูลลี่เนี่ยค่ะ หลายๆรอบนะคะ แต่ควรเป็นตัวของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ